ให้ดีใจหน่อยนะครับเพราะว่าแกะมาหลายซองไม่เคยได้อะไรดีๆแบบนี้มาก่อนเลยนะผมไม่รู้นะว่ามันคือระดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่รู้สึกว่ามันระดับสูงกว่า เอส พี ด้วยซ้ำนะเฮ้ย ผมเล่นไปใบนี้นะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมบูมจาก Channel BoomSteiger นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะซองสุ่มการ์ดนารูโตะจากจีนนะครับ ลิขสิทธิ์จาก Pierrot China นะครับ มียี่ห้อเดียวนะครับของจีนที่ถูกลิขสิทธิ์ตอนนี้ก็คือมียี่ห้อคายูยี่ห้อเดียวนะ แล้วก็จะมาแกะเป็นกล่องนี้นะครับที่สัญญากันไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับสอง อี พี แรกจะเป็นการ์ดนารูโตะที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอยากให้สนับสนุนงานลิขสิทธิ์มาช่วยกันซื้อแล้วกันแล้วก็สนับสนุนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับจะมีสามสิบหกซองคือรุ่นถูกที่สุดแต่ว่ามันก็จะมีบางรุ่นบางใบที่มันออกเฉพาะกล่องนั้นอยู่ดีนะพวก เอส พี อะไรพวกนี้อย่างกล่องแรก อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ที่ผมแกะไปเป็นกล่องฟ้าที่เป็นสามสิบหกซองนั้นก็คือออก เอส พี นางาโตะนะครับก็ราคาค่อนข้างสูงนะนักสะสมนะครับตามหากันอยู่ไม่น้อยเลยนะสำหรับใบนั้นที่ผมได้มานะก็คือแกะมาเป็นเจ็ด อี พี แล้วก็คือยังไม่เคยได้อะไรดีๆหลังจากอันนั้นเลยนะคือแบบเหมือนดึงแต้มบุญไปหมดแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่ากล่องเนี้ยเราจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างหรือยังนะครับจริงๆมันมีดีๆหลายรุ่นมากเลยนะเยอะแยะ เอส พี รุ่นใหม่อะไรเงี้ยเนาะเออแต่ก็ยังไม่ออกนะอันนี้เป็นกล่องรุ่น gen ที่สามแล้วนะครับสำหรับกล่องสามสิบซองนะครับเออก็มีรุ่นแรกเป็นสีส้มรุ่นสองเป็นสีแดงที่แกะไปนะครับแล้วก็รุ่นสามเป็นสีฟ้ากล่องนี้นะครับลักษณะกล่องก็เป็นประมาณนี้น่าจะเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่ซากุระสู้กับซาโซริอันนี้นะครับที่ไปช่วยคาเซคังเงะเนาะก็อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับเยโร่ไชน่าโบรุโตะนารุโตะเออแล้วก็กล่องรุ่นหลังที่ออกมาล่าสุดนะครับก็มีตัวละครจากโบรุโตะเรียบร้อยแล้วนะครับเออตามคาดนะครับตามที่ผมคิดไว้แล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูเดี๋ยวผมจะเอาของให้ดูนิดนึงนะครับก็เป็น Postcard One piece นะครับมีสามสิบสองแบบนะครับแล้วก็มีแปดลายพิเศษแปดลายพิเศษเนี่ยผมยังไม่รู้นะมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้การ์ดให้ดูนะครับอันนี้ผมแกะไปแล้วล่ะ แรกผมไม่รู้นะว่ามันมาจากภาคไหนนี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้สวยดีนะครับก็ใหญ่กว่าการ์ดนิดนึงการ์ด ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากภาคไหนเหมือนกันนะเพราะว่ายังดูไปไม่ถึงไหนนะครับตอนนี้ก็มาไล่ดูวันพีซอยู่เหมือนกันด้านหลังเป็นอย่างนี้ เขียนว่า not for sale นะครับของ Calbee นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับอันนี้คือมาป้ายยากันแบบเล็กน้อยก่อนจะไปเปิดการ์ดนะครับแล้วก็อีกอันนึง เป็นเกียร์ห้าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจก็ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบวันพีซไม่ควรพลาดเลยนะซองละยี่สิบบาทนะครับเป็นขนมคาวบี้ที่เป็นเหมือนพวกฮานามิอ่ะเออแต่ว่าเป็นของคาวบี้นะครับด้านหลังแบบนี้เหมือนกัน ลิขสิทธิ์ by Dream Express นะครับแล้วก็อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แบบนี้ห้ามจำหน่ายก็ประมาณนี้ครับเอามาป้ายยานิดนึงก่อนที่จะไปแกะซองสุ่มการ์ดนารูโตะกันนะครับ นี่นะครับลักษณะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ข้างๆเป็นอาจารย์ไก่ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์นารูโตะชิปปุเดนตรงนี้เป็นล็อกลีนะครับโอเคแล้วก็อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เปโรไชน่านะครับสีทองๆตรงนี้บริษัทคายูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมันมีข้อถกเถียงกันพอสมควรนะครับสำหรับการ์ดไอ้ยี่ห้อคายูเนี่ยชาวต่างชาติและหลายประเทศที่เขาไปเปิดกันเขาจะระบุว่ามันคือไม่ใช่ Official นะครับ Unofficial อะไรพวกนี้นะครับแต่ล่าสุดก็คือเขาได้รับการยอมรับแล้วว่ามันคืองานลิขสิทธิ์แท้จริงๆนะครับมีขายที่ Toys R Us จีนของฮ่องกงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับการ์ดนารูโตะอันนี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปแกะกันเลยนะไม่ต้องนับนะรอบนี้มีสามสิบซองนะครับสั่งแล้วน่าจะสิบห้าซองนะครับสำหรับไอ้ตัวกล่องฟ้าอันเนี้ยที่จะเป็นสามสิบซองอันนี้ก็คือมันมีคนได้ดีหลายคนแล้วเหมือนกันนะแต่ผมห่างหายจากการ์ดดีๆไปสักพักแล้วสำหรับช่องเราเนาะหลังจากนี้นะครับก็มีพีไปเหมือนกันไม่พีหรอกสั่งไปจากจีนนี่แหละกล่องใหม่กล่องนู่นนี่นั่นนะอย่างที่บอกไปนะครับจะพยายามเอามาให้หลากหลายที่สุดนะครับแต่ว่าผมก็คงไม่ได้เอามาทุกกล่องขนาดนั้นนะเพราะมันเยอะมากจริงๆนะซองพิเศษมีนู่นนี่นั่นส่วนตัวผมผมคงไม่ได้ไปตามเก็บซื้อเป็นใบๆแพงๆขนาดนั้นนะก็คือแบบสะสมเฉพาะที่เปิดในช่องไปนี่แหละเนาะ โอเคตัดทีเดียวเลยสามสิบซองนะครับนี่ตามนี้เดี๋ยวขอทีละกองแล้วกันเนาะซองที่หนึ่ง โอ้โหซองแรกออก ยู อาร์ มาเลยครับเป็นซาสเกะนะครับใบนี้ยังไม่มีแน่นอนนะครับ เอาเรื่องอยู่นะสวยอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรละเป็นคาคาชิตอนแรก R แค่ห้าสิบล่าสุดไปเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับคิดว่าน่าจะแปดสิบหรือร้อยไปแล้วนะเออก็ไม่รู้หรอกซาสึเกะนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ยู อาร์ ก็น่าจะย่อมาจาก Ultra Rare นะครับซองที่หนึ่งครับ รอบนี้มีแววว่าจะเฮงนะครับเออซองที่สอง คาริน โจจิ ซาสเกะไปนี่เป็นนารุโตะแล้วก็อุชินะนะครับที่แม่นารุโตะนั่นเอง อย่าง booster pack ของฟ้าสามสิบซองนี้ก็คือการันตีคือ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับในหนึ่งซองเนาะเออก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเก็บการ์ดให้ครบๆอะไรเงี้ยเนาะ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ หรือ R ก็มีโอกาสที่จะเก็บครบได้มากกว่าซองที่สามแล้วครับ เอส เอส อาร์ นะครับนารุโตะ มีแววนะเนี่ยรหัสศูนย์สี่ห้าใบนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ซองที่สี่กันต่อเลย ปึ๊บ โคโนฮะมารุ ใบนี้เป็น เอส อาร์ นะครับล็อกลี ใบที่เหลือก็ธรรมดาไปเลย ซองที่ห้า นารุโตะเทมมาริแล้วก็ใบนี้เป็นปึ๊บ เอส อาร์ นะครับ ซองที่หก ปึ๊บ คาคาชิ อาร์ เจ็ดสิบสองนะครับ เฮ้ย ทำเล่นไปใบนี้นะครับ เฮ้ย เอ็ม อาร์ เลยครับทุกคนให้ดีใจหน่อยนะครับเพราะว่าแกะมาหลายซองไม่เคยได้อะไรดีๆแบบนี้มาก่อนเลยนะผมไม่รู้นะว่ามันคือระดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่รู้สึกว่ามันมันระดับสูงกว่า เอส พี ด้วยซ้ำนะสำหรับ เอ็ม อาร์ นี่ ซองที่เจ็ดเองอะทุกคนดูสิหกซองก็สุดๆแล้วอะ นี่นะครับซาอิไปรัวๆเลยดีกว่า ปั๊บ เอส อาร์ นะครับคุเรไนนะครับศูนย์เจ็ดหกนะครับอือหือเอาเรื่อง ต่อไปนะครับ ปึ๊บ ใบฮิตอยู่นี้ฟึบ เอส อาร์ นะครับอาจารย์ไก่นั่นเองมันเป็นไปได้นะครับทุกคนผมจะบอกให้ตัวแรงๆหลายๆใบอยู่ในกล่องนะครับเห็นเขาได้กันนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอก นี่นารุโตะโอ้โหนี่น่ารักดีช่วงแรกๆเลยเนาะ คือในกล่องเขาเป็นรุ่นใหม่แล้วก็จริงแต่ว่าการ์ดรุ่นเก่าๆปะปนมาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นซื้อกล่องใหม่ๆก็จะมีการ์ดใหม่ด้วยอย่างกล่องสีฟ้าที่ผมแกะไปใน อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ที่เปิดกล่อง R มีแค่ห้าสิบใบ ปึ๊บอันนี้เป็น เอส อาร์ นะครับโจจิ ผมก็คิดว่าคงไม่ใจดีขนาดการ์ดแพงๆออกมาได้หลายใบหรอก ชิซุเนะนะครับ เอส อาร์ นะครับนารุโตะ ไปต่อ โจจิ มันดูแบบรู้สึกว่าโชคดีอ่ะวันนี้เป็นวันที่โชคดีของผม โอ อาร์ อีกแล้วทุกคน ปึ๊บโอ้โหศูนย์สี่สามนะครับอืมดวงดีมากวันนี้นะครับก็คือเปิดแค่นี้ก็คือคุ้มแล้วครับในราคากล่อง นี่ไม่มีอะไรวันนี้ อยู่ในห้าครั้งนี้ครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้เขาชื่ออะไร รหัสเป็นศูนย์สี่สามนะครับ โอ อาร์ ฝากต่อ นี่เป็น เอส อาร์ นะครับอิโนะนั่นเองใบนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เอส อาร์ เนาะ โอเคต่อ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับพยายามให้ไวที่สุดนะครับเมื่อกี้ได้การ์ดดีก็เลยช้าไปนิดนึงนะครับคากาชิ ใบนี้เป็นใบฮิต เอส อาร์ ปั๊บซาสเกะนะครับเป็น เอส อาร์ ที่ไม่เหมือน เอส อาร์ เหมือน อาร์ ธรรมดามากกว่า ครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันอีกไหมนะครับ เป็น เอส อาร์ ซาสเกะ ต่อกันเลยนะครับ ปึ๊บ ใบนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับอุซึมากินารุโตะนั่นเอง รหัสศูนย์ห้าสองนะครับข้างหลังเป็นแบบนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคแล้วก็มาถึงกันครึ่งทางแล้วครับสำหรับกล่องนี้นะก็มี โอ อาร์ ยู อาร์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ เออประมาณนี้ เฮ้ยใบนี้ก็เหมือนจะเป็น ยู อาร์ หรือเปล่า เนี่ยเป็น ยู อาร์ จริงๆด้วยครับ เป็นคิบะนะครับ ผมชอบ ยู อาร์ มากกว่า โอ อาร์ บางใบด้วยซ้ำนะครับ texture มันมันดูดีมากเลยนะสำหรับ ultra rare เนาะและ art มันคล้ายๆกันหมดเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้พวกซึนาเดะ นี่นะครับนี่ก็ไม่มีอะไรละคิบะกับอากามารุเนาะรหัสเป็นศูนย์สี่แปดโอเคซองที่สิบเจ็ดนะครับ น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ปุ๊บเป็นคิบะนั่นเองใบนี้ก็น่ายังไม่มีนะครับ เอส เอส อาร์ ผมยังขาดเยอะอยู่ อันนี้เป็นรหัสศูนย์สี่หกนะครับ ลองต่อไปแล้วกันนะครับ ปุ๊บเป็น เอส อาร์ นะครับชิกามารุ ด้านไกล ซองต่อไปนะครับ ปุ๊บซาซึเกะ ปุ๊บใบนี้เป็นยาโจนะครับ เอส อาร์ ใบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะรหัสศูนย์เจ็ดสามนะครับ ซองต่อไป นารูโตะ เอส อาร์ นะครับดันโซนั่นเอง รหัสศูนย์ห้าห้านะครับ ซองต่อไป ปุ๊บซากุระ เชื่อไหมว่าผมไม่รู้สึกว่าผมจะได้อะไรดีๆอีกแล้วอะเพราะว่าการ์ดดีๆมันออกไปแล้วเนาะก็คงไม่ได้ใจดีขนาดให้ได้หลายใบขนาดนั้นนะครับ นี่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับล็อกลี่ ใบนี้ก็สวยเอาเรื่อง รหัสศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ ต่อไป เอส อาร์ นะครับ เทนเทน ซองต่อไป คาคาชิ เอส อาร์ นะครับนารูโตะนั่นเอง เอส อาร์ ผมรู้สึกว่าผมได้ใบพวก เอส อาร์ พวก เอส เอส อาร์ ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่ามันรันเพิ่มมาหรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ นี่นะครับ ด้านใกล้ นี่เป็น เอส อาร์ ซากุระน่ารักดีนะครับ อันนี้ตอนเด็กเด็กน้อยเลย น่าจะยังตอนก่อนที่จะเป็นนินจาเนาะ เอส อาร์ ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ห้าซองสุดท้ายแล้วนะครับ โจกิ เอส อาร์ นะครับคันคุโร่ ได้จากซาสึเกะ เออแปลกดี เป็น เอส อาร์ นะครับหน่วยลากนั่นเองน่าจะเป็นรุ่นรุ่นของคาคาชินะครับ คนนี้มี art เยอะมากทั้งงานญี่ปุ่นงานภาษาอังกฤษนะครับ ใช้ art เดิมๆอย่างนี้เลย เอส เอส อาร์ นะครับอาจารย์คาคาชิโอ้ใบนี้สวย ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะครับจริงๆการ์ดของเปโรชนาเนี่ยครับเขาก็ทำได้ดีนะผมว่าตั้งแต่พวก เอส เอส อาร์ ขึ้นไปอ่ะสวยทุกใบเลยอันนี้เป็นพันปักษานะครับสวยมาก แต่ว่ามองไม่ออกว่าตอนยังมีเนตรวงแหวนอยู่หรือเปล่าเนาะ รหัสเป็นศูนย์ห้าแปด สองซองสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับเป็น เอส อาร์ นี้น่าจะเป็นซึนาเดะตอนเป็นสามนินจาในตำนานนะครับรหัสศูนย์หกสี่เลยนะครับเป็นแบบรุ่นหลังๆแล้วแสดงว่าต้องมีทั้งสามคนเลยมีโอริจิมารุมีจิระยะแน่ๆเลย ก็สวยดีสวยดี เป็นการ์ดรุ่นใหม่ๆรันใหม่ละ โอเคซองสุดท้ายแล้วนะครับ สงสัยจะหมดแล้วจริงๆด้วย โคโนฮะมารุ ได้เป็น ชิกามารุนะครับก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆด้วยนะออกไว มาเร็วเคมเร็วนะครับสำหรับรอบนี้นะเดี๋ยวขอ recap แล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ เอส เอ็น อาร์ นะครับก็คือ เอส อาร์ มีทั้งหมดสิบเจ็ดใบนะครับแล้วก็ เอส เอ็น อาร์ มีเยอะเหมือนกันนะเป็นปึกเลยครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคแล้วก็ ยู อาร์ นะครับสองใบ เป็นซาสึเกะแล้วก็คิบะ สองใบแล้วก็ โอ อาร์ หนึ่งใบนะครับเป็นคนนี้หนึ่งในห้าครั้งนี้นะผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรหมู่บ้านอะไรเนาะลืมลืม โอเคแล้วก็พระเอกของเรานะครับในในคลิปนี้นะครับก็เป็นซาสึเกะ เอ็ม อาร์ นั่นเองโคตรสวยเลยครับทุกคนผมก็ไม่รู้ราคาหรอกว่ามันเท่าไหร่รู้สึกได้เลยว่ามันแพงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับมาคอมเมนต์ออกความคิดเห็นกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันจนจบนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ สวัสดีครับ